สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อ
อะไร
IC เบอร์ 7404 นะครับกฎของ NOR gate นะครับ
อะไรมา
Input ก็จะเข้าขาที่ 1 นะครับ
โอ้ย
ส่วน Output ก็จะเป็นขาที่ 2 นะครับ
แล้วมีจะถ่ายกันไหม
แล้วก็ส่วนขากาวก็จะเข้าที่ขาที่ 7 นะครับ
อะไรนี่อะไรเจซีอะไร
แล้วก็ไฟ 5 โวลต์ก็จะเข้าขาที่
มึงถ่ายยัง
1 นะครับ
ถ่ายไหม
ขาที่ 14 นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปิดไฟนะครับ นี่ครับ 0 ก็จะเป็น 1 นะครับ ส่วนถ้า 1 ก็จะเป็น 0 นะครับ จะเป็นไฟสีแดงนะครับ 0 เดินไฟสีแดง แล้วก็ถ้าเป็น 1 เดินไฟสีเขียวนะครับ
ต้องปรับลดเสียงมั้งครับ
แล้วก็จะมาปรับวัดค่าดูนะครับ
ยาวมากเลย
เอาไหม
ปรับไปที่โวลต์นะครับ เป็น DC โวลต์นะครับ
7404 นะ
แล้วเราลองมาวัดดูนะครับ
จริงๆ
วัดตรงขา output กับขาที่ 7 นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกสูงไป
โอเค
เนี่ยค่าก็จะประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อ
อันนี้คือ 0 นะครับ และนี่ก็คือ 1 นะครับ
แอนเกต
1 ก็จะ
แนนเกตเหรอวะ
แนน
เออแนนแนน
แนนเกต
เออแนนเกต
วัดค่าได้ประมาณนี้นะครับ
แนนเกต
เออ
ขอจบการต่อ IC เบอร์ 7404 เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ